สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยก็ได้แนวทางจาก เสี่ยงยาผ้าเลาะล่ะค่ะ แนวทางของเพิ่นออกมาหน้าพอดี เดี๋ยวสิพาไปฟังแนวทางน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีหลายอย่างค่ะ ทั้งลาวพัฒนาทั้งรัฐบาลค่ะ เมื่อนี้น่าจะเป็นลาวเนาะเราไปฟังแนวทางลาวนำเพิ่นก่อนค่ะ ค่ะ เมื่อนี้ขอแนวทางลาวนำแน่เด้อเสี่ยงยาผ้าเลาะ ขอแนวทางให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแน่ได้อาจารย์ใดมื้อนี้สูตรใด
ครับนี่ก็เป็นของเก๋ใหญ่ครับ
อ๋อได้แนวทางของเก๋ใหญ่มาบ่
เก๋ใหญ่เมืองทองครับ
เออเอาขอ
เจ้าแม่เลขหุ้นพุละครับ ผู้เพิ่นสูตรคำนวณ
ค่ะ
แม่นๆครับ
ค่ะ ขอแนวทาง
ครับ
เอฟ ซี เบิ่งนำมื้อนี้เป็นลาวเนาะ
เออ ครับผม
ลาวพัฒนา
เล่าวันพุธ
ลาววัน
ประจำวันพุธที่สิบเหรอนี่
ลาววันพุธวันที่สิบอ่า
อ่าแม่นๆไปน้ำกันครับทั้งสองเจลำไยครับ
เอา เอาให้
เจลำไยพารวยก็มาลงไปน้ำกันครับเอา
ฝากไปให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกัน
ครับนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับงวดที่แล้วงวดวันที่แปดครับวันวันที่แปดเป็นวันจันทร์ครับก็หลุดไปครับ ของเพิ่นก็หลุดไปครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดมันก็บ่เข้าเนาะครับเนาะครับเลขที่ออกก็สามเจ็ด เก้าแปด เก้าแปดมาเมื่อคู่โตแล้วครับทั้งหมดนะครับเลขวินครับ ก็เพิ่นหายมากก็หกกับหกกับห้าเก่งไปที่ห้า ครับสำหรับเลขวินก็มี ห้าหกเจ็ดแปดครับ สัน สำหรับเก้าใส่ก็สิแตกสามตัวพุ่นละครับอยู่หั่นนะครับ อันนี้ครับว่าฮอดเก้าเนาะครับเนาะครับก็ถือว่าเลขเพิ่นเดินดีครับ การเบิ้ลของเพิ่นเพิ่นให้มางวดที่แล้วก็เป็นแปดแปดครับมันออกเก้าแปด ครับก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับเอา อันนี้เป็นเลข สูตรเลขคำนวณของเพิ่นครับก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเพิ่นว่าครับ ครับเพิ่นก็ให้มาหาหนึ่งหาเจ็ดหาเก้า หกหกหกห้าหกแปดครับ เลขที่ออกก็เจ็ดเก้าแปดเลขสามตัวครับ ครับสามตัวก็แปดแปดหก สี่ห้าหกครับก็พอเข่าเนาะครับเนาะครับ ครับไปต่อเลยนะครับเนาะบาทนี้ครับสำหรับตัวเลข ครับ ครับงวดที่แล้วก็หลุดไปครับหลุดไป ครับเพิ่นว่าขอโทษขออภัยครับสำหรับตัวเลขครับ เลขวิ่นมางามครับเนาะครับครับ เจ็ดกับแปด เก้าแปดสามเจ็ดครับมาหมดครับเอา ไปต่อนะครับเนาะสำหรับตัวเลข ก็มีเขามีหลุด อันนี้เป็นชุด ของเก๋ใหญ่เมืองทองแหละครับ สำหรับเก๋ใหญ่เมืองทองพี่น้องก็คือสิเห็นไปนำกันครับ ทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะครับ ช่องเก๋ลำไยก็ได้มาเอาน้ำมื้อนี้ครับก็มีโอกาส ก็สิได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะเป็นลาวพัฒนาครับ เก่งคักอีหลีล่ะครับตอนไปจับมานี่ครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่สิบล่ะครับวันที่สิบ วันที่สิบเดือนกันยายน หกแปดครับ ครับใส่ละตัวเลขของเก๋ใหญ่ก็ได้ เก๋ใหญ่มาหอดใส่ละบาดเนี่ย ครับเก๋ใหญ่เมืองทอง ครับฟันไปเลยเนาะครับเนาะครับ ลูดเลขวิ่งเลขลูด เอาไปลูดเลยครับ หนึ่ง หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหก หนึ่งและหก ครับหนึ่ง อันนี้เป็นเลขวินครับเอาไปวิน หนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ หก ครับ หนึ่งสามสี่หกนาะครับเนาะเอาเนี่ยทั้งสองเกลำไยก็ได้ ครับ นี่หนึ่งสามสี่หกครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็สิให้ทางสองเกลำไยเบิ่งไปนำครับ ครับนี่เป็นตัวเลขงามๆครับ ตัวเลขมาจาก เก๋ใหญ่พุ่นละครับเก๋ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับ ไปที่หนึ่งกับหกครับ ครับจับคู่ที่นี่ครับจับคู่ เก๋ใหญ่จับคู่ไปที่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก ครับ ครับนี่เป็นตัวเลข สองตัวครับสองตัวบนล่าง หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหก ครับ สองตัวบนล่างนะครับเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาสวยๆงามๆนะครับชุดนี้ครับ ครับเอาต่อไปครับต่อไปเลยครับ หกสามครับ หกสาม หกสาม หกห้า หกห้า หกเจ็ดครับหกเจ็ด หกเจ็ด ครับมีหกคู่เนาะครับมีหกคู่หกสามหกห้าหกเจ็ด ครับ สามตัวครับสามตัวจับมาสองหาง มีมาสองหางเด้อครับเด้อครับสามตัว หก สี่ หก แล้วก็อีกตัวครับ สาม สี่ สามสี่หกครับสามสี่หก เนาะครับเนาะครับเอาคะแนนอยู่ดอกครับถูกต้องครับ ครับนี่เป็น ตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทอง ครับเดี๋ยวเขียนใส่ชื่อเสียงเพิ่นกันครับ เก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับเก๋ใหญ่เพิ่นสิกลมให้ตัวใดแน่ เพิ่นมาแนวทางกลม กลมของเพิ่นนี่เก่งครับกับ เมืองทองเก๋ใหญ่เมืองทอง ครับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยง ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับ ครับ กลมเด่นครับ ครับชุดนี้เจใหญ่ เก่งไปที่หกครับ เด่นไปที่หก หกครับล่องหนึ่ง ครับเป็นลาวเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ประจำวันที่สิบล่ะครับวันที่สิบกันยาครับ หนึ่งสามสี่หกครับอันนี้เป็นเลขสวยๆงามๆครับ เก่งไปที่หนึ่งหกครับหนึ่งหก ครับ สองกลมเพื่อนให้มาสองกลมหกห้าครับตัวรองของกันหกสามครับ ตัวรองหกสาม ครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับทางส่องเกลำไยก็เรียบร้อยแล้วครับเอาเดี๋ยวก็เสียให้ทางส่องเกลำไยเบิ่งน้ำครับ พอดีพอดีแหละครับมีโอกาสได้มาอัดน้ำกันนะครับเนาะอัดคลิปลงคลิปน้ำกันครับมื้อแรงครับสองทุ่มโดยประมาณครับ ทางส่องครับ แค่นี้ครับสำหรับตัวเลขครับ เอานี่ทางส่องเกลำไยครับเบิ่งไปน้ำกัน ครับนี่เป็นตัวเลขนะครับนะครับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่สิบล่ะครับทางส่องเกลำไยเนาะครับเนาะครับเอาทางเกใหญ่ให้มา สวยๆงามๆเบิ่งไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับพานซะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขเพิ่นให้มาก็มีรูดไปที่หนึ่งกับหกครับหนึ่งสามสี่ห้า หนึ่งสามสี่ห้า ครับ หนึ่งสามสี่ห้าหกครับ นี่เป็นตัวเลข ครับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะครับทางช่องเจ้ลำไยครับ สวยๆงามๆเลยครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากครับฝากติดตามไปแน่ครับ พ่อแม่พี่น้องผู้เขามา ชมทางช่องเจ้ลำไยก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับเด้อ
ค่ะ เป็นลาวพัฒนาจากเก๋ใหญ่เมืองทองล่ะค่ะงวดประจำวันที่สิบเนาะ เพิ่นให้รูดมาที่หนึ่งกับหกเด่นไปที่หกค่ะ เด่นไปที่หก เลขวิ่นก็จะมีอยู่หนึ่งสามสี่หก สี่ตัวนี่แหละค่ะ เป็นตัวเด่นตัวเก่งเพิ่นจับมาหกมาวิ่ง หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหก หกสามหกห้าหกเจ็ด หกคู่ค่ะ เลขสามตัวหกสี่หก สามสี่หก สองคู่ สองตัวเน้นไปที่หนึ่งหกหกห้าสองคู่ค่ะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะแนวทางของเจใหญ่เมืองทอง สูตรแม่นๆของเพิ่นล่ะค่ะ คลิปนี้เจ้ลำไยกับ่มีหยังหลายก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะ โศกๆมันๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ